ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network วันนี้ไปที่จังหวัดเชียงราย แม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางปันน้ำใจ ต้านภัยหนาวในภาคเหนือ อากาศหนาวเย็นในภาคเหนือแม้จะเป็นที่ชอบของนักท่องเที่ยว แต่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่อยู่บนพื้นที่สูง ที่ต้องทนอยู่กับความหนาวเย็นนั้นก็เป็นที่น่าเห็นใจ ล่าสุดที่จังหวัดเชียงราย แม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางได้นำผ้าห่มและเครื่องกันหนาวไปช่วยเหลือประชาชนแล้ว วันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 นางนิพาพันธ์ สุวิมล ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับข้าราชการตำรวจและแม่บ้านตำรวจ ในสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลางในพื้นที่ภาคเหนือ ได้ร่วมกันจัดทำโครงการแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางปันน้ำใจต้านภัยหนาว ที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงแม่จันสถานีตำรวจทางหลวง 5 กองกำกับ 5 กองบังคับการตำรวจทางหลวงกองบัญชาการสอบสวนกลางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายทั้งนี้ในโครงการแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางปันน้ำใจต้านภัยหนาว จัดขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งกำลังประสบกับสภาวะอากาศที่หนาวเย็น นอกจากนั้นยังแบ่งปันไออุ่นเพื่อแผ่ถึงประชาชน โดยได้มอบผ้าห่มเครื่องกันหนาวอุปกรณ์กีฬาให้กับตัวแทนชาวบ้านและตัวแทนนักเรียนจากหมู่บ้านในพื้นที่สูง2หมู่บ้าน คือหมู่บ้านอากูตำบลเทิดไทย และบ้านจะลอตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
หันหน้าทางนี้ด้วยนะครับ ครับหันหน้าทางนี้ครับ
รายงานโดยศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ข่าวโดยจ่าเซฟ บก.พิทักษ์สิริวงศ์